บทที่ยี่สิบ กำลาภผู้อาวุโสสูงสุด ดวงตาของหานเจวี๋ยเป็นประกายขึ้นมา ก่อนหน้านี้เขาเคยได้ยินมาว่าสมบัติวิญญาณแข็งแกร่งกว่าอาวุธเวทมาก ทุกครั้งจะต้องมีตัวเลือกที่ไม่ทำตัวโดดเด่น ดูท่าคงเกี่ยวข้องกับเส้นทางการพัฒนาที่เราเลือกไว้ในตอนแรก หานเจวี๋ยคิดในใจเงียบๆ ตอนแรกที่เริ่มต้นเกมวิถีแห่งชีวิต เขาเลือกข้อฝึกฝนอย่างสงบ ทั้งยังเปิดความสามารถซ่อนระดับตบะด้วย ดีมาก ข้าชอบแบบนี้แหละ แสร้งเป็นหมูเพื่อหลอกกินเสือ ไม่ใช่สิ อยู่ไปวันๆจนกว่าใต้หล้าจะไร้คู่ต่อกรต่างหาก หานเจวี๋ยคิดอย่างชื่นมื่น เขาจะเป็นพระกวาดพื้นของสำนักหยกพิสุทธิ์ หานเจวี๋ยไม่อาจเลือกตัวเลือกที่สองเลยทันที ต้องรอการทดสอบของสำนักฝ่ายในสิ้นสุดลงก่อน ค่อยพิจารณาชี้ขาด เขาปลุกจิตใจให้ฮึกเหิม และเพิ่มความเร็วการบินไปทางยอดเขาฟ้าสังหาร ณ ยอดเขาฟ้าสังหาร ศิษย์หลายสิบคนล้อมอยู่รอบลานประลองเวท โม่ฝูโชและโม่จู่ก็มาด้วย ทั้งสองมองไปบนลานประลองด้วยสีหน้าแปลกประหลาด หานเจวี๋ยกับคู่ต่อสู้กำลังปะมือกัน เขาป้องกันและหลบหลีกเกือบตลอดเวลา เห็นได้ชัดว่าตกเป็นเบี้ยล่าง คู่ต่อสู้เป็นศิษย์จากยอดเขาฟ้าสังหาร ยิ่งต่อสู้ก็ยิ่งฮึกเหิม รอบแรกก็เจอกับศิษย์ที่อ่อนแอเช่นนี้ วิเศษไปเลย ศิษย์ยอดเขาฟ้าสังหารคิดในใจ เขาใช้พลังวิญญาณในร่างอย่างคล่องแคล่ว ขณะที่ประลองยังคงรักษาความสง่างามเอาไว้ได้ หานเจวี๋ยเจ็บปวดใจจนยากจะพูดออกมา มาเจอกับสภาพเช่นนี้ ช่างเหนื่อยเสียจริง เขาใช้วิชาย่างก้าวลวงตาเจ็ดชั้นหลบหลีกอยู่ตลอด แต่ยังต้องพยายามแสดงให้คนอื่นเห็นด้วยว่าท่าร่างของเขาไม่คล่องแคล่วอะไร เขากัดฟันยืนหยัดต่อไป เมื่อเวลาการต่อสู้ของทั้งสองนานขึ้นเรื่อยๆ ศิษย์ที่ชมการประลองอยู่ต่างเบื่อหน่ายจนทยอยจากไป ทว่าโม่ฝูโชกับโม่จู่ยังชมการประลองต่อ เขาไม่น่าจะอ่อนแอขนาดนี้นี่ โม่จู่ถามอย่างอดไม่ได้ โม่ฝูโชตอบกลับอย่างเรียบนิ่ง เขาตั้งใจทำ ขณะนั้นเอง หานเจวี๋ยพลันแสดงวิชาดัชนีกระบี่เทพ เขาใช้นิ้วเป็นกระบี่ ส่งปราณกระบี่ออกไปแทงทะลุไหล่ฝ่ายตรงข้าม ฝ่าเท้าก็เหยียบย่างก้าวลวงตาเจ็ดชั้นตามไปติดๆ ก่อนจะถีบคู่ต่อสู้ตกลงไปจากลานประลองเวท การประลองเวทสิ้นสุดลง ผู้ดำเนินการประลองเวททั้งสามคนมองดูอย่างตกตะลึง พวกเขาสติหลุดลอยไปแล้ว ไม่นึกว่าจู่ๆการประลองนี้จะสิ้นสุดลง หานเจวี๋ยประสานมือคารวะ ออมมือแล้ว เขาเดินลงไปหาผู้ดำเนินการประลองสามคนเพื่อบันทึกชัยชนะ ส่วนศิษย์ยอดเขาฟ้าสังหารผู้นั้นก็เดินจากไปอย่างคอตก โม่ฝูโชและน้องสาวรีบเข้ามารับหน้า สหายหาน เหตุใดท่านถึงไม่เอาชนะทันทีเลย โม่ฝูโชถาม ในสายตาของเขา หานเจ๋อเป็นศิษย์ที่มีคุณสมบัติยอดเยี่ยมที่สุดในสำนักหยกพิสุทธิ์แล้ว ไม่มีใครอื่นอีก ช่วยไม่ได้ที่หานเจ๋อเก็บเนื้อเก็บตัวเกินไป ไม่มีใครเชื่อในพรสวรรค์ของเขา หานเจ๋อส่ายหน้าและยิ้มบอกว่า ข้าแค่หาจุดอ่อนของเขาพบเท่านั้น เขามองโม่จู่แล้วเปลี่ยนหัวข้อสนทนา แม่นางโม่ ช่วงนี้สบายดีหรือไม่ เขาไม่พูดถึงก็ยังดีอยู่ แต่พอพูดถึงโม่จู่ก็เกิดโทสะขึ้นมา หากรู้ก่อนข้าคงเชื่อท่านตั้งแต่แรก ข้าไปถ้ำเทวาของหลี่เฉียนหลงมาแล้ว สุดท้ายต้องเจอผู้บำเพ็ญสายมารกับศิษย์ร่วมสำนักร่วมมือกันจัดการข้า ต่อมาเลยจำเป็นต้องกระโดดหน้าผา โชคดีที่มีผู้อาวุโสท่านหนึ่งยื่นมือเข้ามาช่วยไว้ โม่จู่ด่าว่าด้วยความโมโห หานเจ๋อกล่าวว่า ผู้อาวุโสท่านนั้นคือใครหรือ ข้าเองก็ไม่รู้แน่ชัด หลังจากช่วยข้าแล้ว เขาก็จากไปเลย คงจะเป็นยอดฝีมือสักคนในสำนักหยกพิสุทธิ์ อ๋อ บทสนทนาสิ้นสุดลงตรงนี้ หานเจ๋อกล่าวลาสองพี่น้องแล้วจากไปอย่างรวดเร็ว โม่จู่มองตามหลังเขาพลางพูดอย่างกัดกุม พี่ใหญ่ เหตุใดข้าถึงรู้สึกว่าเขาชอบหลบเลี่ยงข้า ไม่อยากคุยกับข้าให้มากกว่านี้ โม่ฝูโชเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ในใจเจ้าก็รู้ดี สหายหานมุมานะฝึกฝน ไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงมารบกวน จังหวะการฝึกฝนของเขา บากบั่นฝึกฝนตลอด ชีวิตยังจะมีความหมายอยู่หรือ สิ่งที่แต่ละคนแสวงหาไม่เหมือนกัน สิ่งที่เขาแสวงหาคืออายุขัยยืนยาว คือมหามัคคา ข้าว่าท่านทั้งสองเป็นคนประเภทเดียวกันเลย ข้าเทียบเขาไม่ได้หรอก เมื่อกลับมาถึงถ้ำเทวา หานเจ๋อฝึกฝนตาประทับก้าวมังกรขจัดมารต่อ การประลองเวทก่อนหน้านี้เขาเพียงอาศัยย่างก้าวลวงตาเจ็ดชั้นหลบเลี่ยง ดังนั้นจึงสูญเสียพลังกายไปไม่มาก อีกหลายวันต่อมา หานเจ๋อก็ล้วนทำเช่นนี้ ทุกๆครั้งเขาจะถ่วงเวลาจนผู้ชมโดยรอบหายไปหมด ถึงค่อยลงมือโจมตีฝ่ายตรงข้ามจนพ่าย และเหล่าคนที่พ่ายแพ้ก็อับอายเกินกว่าจะพูดถึงเรื่องนี้ หานเจ๋อจึงเอาชนะและเข้ารอบต่อไปได้ตลอด แต่ชื่อเสียงยังคงไม่ประจักษ์ เรื่องที่คู่ควรแก่การพูดถึงคือ โจวฟานที่เป็นผู้บำเพ็ญระดับมหายานกลับชาติมาเกิดจู่ๆก็ผงาดขึ้นมา เขาเอาชนะติดต่อกัน จนกระทั่งเข้าสู่สิบอันดับแรกแล้ว ทั่วทั้งสำนักฝ่ายในกำลังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของเขา เพียงเพราะเขาต้องการแย่งชิงคู่บำเพ็ญเพียรกับศิษย์เอกของยอดเขากระบี่ คนมากมายจึงดูถูกเขา คิดว่าเขากำลังเพ้อฝันไปเองทว่าศิษย์เอกยอดเขากระบี่ไม่ได้เข้าร่วมการทดสอบของสำนักฝ่ายไหนด้วย เขาพูดต่อหน้าฝูงชนว่า หากโจฟานสามารถเข้ารอบไปถึงสามอันดับแรกได้ เขาจะยอมเปิดการประลองเวทกับโจฟานต่อหน้าสาธารณชนโดยมีคู่บำเพ็ญเพียรเป็นเงื่อนไข เรื่องนี้สร้างความโกลาหลฮือฮาให้กับสำนักฝ่ายใน หลังจากหานเจวี๋ยได้ยินก็ไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย เค้าโครงละครเช่นนี้เขาเคยเห็นในนิยายมามากแล้ว ในค่ำคืนนี้ หานเจวี๋ยฝึกฝนตาประทับเก้ามังกรขจัดมารอยู่ในถ้ำเทวา การประลองในรอบที่ผ่านมา เขายังไม่เคยใช้กระบวนท่านี้ แต่หลังจากฝึกฝนมาหลายวัน ตาประทับเก้ามังกรขจัดมารก็สามารถใช้งานได้ดั่งใจแล้ว หานเจวี๋ยสามารถแสดงวิชาเวทนี้ภายในเวลาหนึ่งวินาที การแสดงวิชาเวทส่วนมากจำเป็นต้องทำปางมือร่ายวิชา กระตุ้นพลังภายใน ไม่เหมือนกับวิชายุทธที่สามารถโจมตีได้โดยตรง แต่หากระดับความชำนาญเพิ่มมากขึ้น ไม่ช้าก็เร็วจะสามารถโจมตีออกไปได้ทันที เสียงลมพัดดังมาจากนอกถ้ำเทวา ตอนแรกหานเจวี๋ยไม่ได้สนใจมากนัก แต่ผ่านไปไม่นาน เขาก็รู้สึกไม่สงบอย่างน่าประหลาด เขารีบหยุดการฝึกฝนและแผ่จิตออกไปภายนอก ด้านนอกถ้ำเทวาว่างเปล่า ไม่มีทั้งคน สัตว์ปีศาจ สัตว์ป่า หรือสัตว์ปีกเลย ภายใต้จันทร์เสี้ยว ยอดเขาหยกวิเวกกลับดูเว้งว้างอย่างเห็นได้ชัด เกิดอะไรขึ้น หานเจวี๋ยขมวดคิ้ว ต้นไม้ด้านนอกไม่สั่นไหวเลย หมายความว่าไม่มีลม แล้วเหตุใดเขาถึงได้ยินเสียงลม หรือว่าเขาจะพบสิ่งอัปมงคลเข้า หานเจวี๋ยรู้สึกเสียวสันหลังวาบ เกิดใหม่มาหลายสิบปีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เขาพบเจอเหตุการณ์เช่นนี้ มีปีศาจ มีผู้บำเพ็ญ ถ้ามีผีก็เป็นเรื่องปกติ หานเจวี๋ยตึงเครียด เขาจดจ่อกั้นลมหายใจ หากเป็นผีร้ายจริงๆ แม้แต่เซียนซีเสวียนก็ยังไม่รู้ตัว เช่นนั้นมันจะแข็งแกร่งแค่ไหนกัน ภูตผีปีศาจรีบจากไป ภูตผีปีศาจรีบจากไป เขาท่องอยู่ในใจ ในตอนนั้นเอง เขาพลันเห็นไอสีดำเป็นสายๆลอยมาจากรอยแยกตรงประตูถ้ำ จากนั้นก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว บัดซบ เป็นผีร้ายจริงๆด้วย หานเจวี๋ยยกมือปล่อยตาประทับเก้ามังกรขจัดมารโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง สัญลักษณ์ ลัญจกรหยกสีทองพุ่งชนออกไปในแนวขวาง บนลัญจกรหยกสีทองมีมังกรเก้าตัวเหลี่ยมฝังอยู่ ทั้งทรงอานุภาพและน่าเกรงขาม สั่นสะเทือนจนไอดำสลายไปหมดสิ้น หานเจวี๋ยขมวดคิ้ว เขารับรู้ได้ว่ามีแรงต้านอันแข็งแกร่ง ว่ากันตามหลักแล้ว ตาประทับเก้ามังกรขจัดมารควรจะพุ่งปะทะไปด้านหน้าต่อจนประตูหินล้มลง เขาเพ่งสายตามองไป ไอดำที่ถูกโจมตีจนสลายเหล่านั้นกำลังรวมตัวกันใหม่ หานเจวี๋ยก้าวไปอย่างรวดเร็ว ก่อนใช้ตาประทับก้าวมังกรขจัดมารอีกครั้ง ตูม ไม่พอ เอาใหม่ ตูม ตูม หานเจวี๋ยยืนอยู่ตรงหน้าไอดำ ฟาดลงไปฝ่ามือแล้วฝ่ามือเล่าจนพื้นกลายเป็นหลุมใหญ่ ผนังถ้ำด้านข้างก็แตกร้าวไปด้วย นี่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมที่แม่นยำของเขา ไม่เช่นนั้นถ้ำทั้งหลังคงพังทลายได้ด้วยฝ่ามือเดียว เดี๋ยวก่อน ยั้งมือก่อน หยุด หยุด เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นมา หานเจ๋อหยุดมืออย่างอดไม่ได้ และขมวดคิ้วก้มลงมองไอดำ ข้าคือผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักหยกพิสุทธิ์ ผู้เยาว์อย่างเจ้าไม่เคารพผู้อาวุโสเอาเสียเลย ไอดำตะคอกอย่างกระหืดกระหอบ หานเจ๋อได้ยินก็ตะลึงงันในทันที ผู้อาวุโสสูงสุด เห็นเพียงว่าไอดำรวมตัวกลายเป็นร่างมนุษย์ รูปร่างเตี้ยมาก สูงแค่ครึ่งเมตรเท่านั้น คนผู้นี้ผอมกระหล่อง สวมชุดคลุมสีขาวตัวใหญ่ ผมสีขาวทั้งศีรษะ กำลังเงยหน้ามองหานเจ๋อด้วยความโมโห หานเจ๋อกล่าวอย่างจนปัญญาว่า ผู้อาวุโส ท่านแฝงตัวเข้ามาในถ้ำเทวาของข้าเวลาดึกดื่น ท่านคิดจะทำอะไร ผู้อาวุโสสูงสุดเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ ข้าแค่กำลังฝึกฝนพลังวิเศษ จิตดั้งเดิมออกจากร่าง ได้ยินเสียงดังมาจากถ้ำเทวาแห่งนี้ของเจ้า จึงอดไม่ได้ที่จะสงสัยและเข้ามาดู ด่าก็ส่วนด่า แต่ในใจเขาตื่นตกใจมาก วิชาที่เจ้าเด็กนี่แสดงออกมาเมื่อครู่คือวิชาเวทใดกัน คาดไม่ถึงว่าเกือบจะสังหารเขาได้ คิดว่าพลังวิญญาณของเด็กคนนี้คงไม่ด้อยไปกว่าระดับรวมแก่นปราณขั้นห้าแล้ว สำนักหยกพิสุทธิ์ฝ่ายในยอดเยี่ยมถึงเพียงนี้เชียวหรือ